ค้อน กรรไกร กระดาษ ค้อน กรรไกร กระดาษ ค้อน กรรไกร ดูเออแล้วนะครับค้อน กรรไกร ค้อน กรรไกร กระดาษ เราจะเร็วขึ้นเราจะเร็วขึ้น เราจะเร็วขึ้น หนึ่งสองสามค้อน กรรไกร กระดาษ หายาชาบาชอ ค้อน กรรไกร กระดาษ หายาหายาหายา ค้อน กรรไกร ค้อน กรรไกร ค้อน กรรไกร กระดาษ เอาแบบ basic ไม่ต้องสลับกันเอา basic สุดๆหนึ่งสองสาม เขาเข้าใจเขา basic ไหม หนึ่งสองสามค้อนกรรไกรกระดาษเฮ้ยค้อนกรรไกรกระดาษเฮ้ยค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรค้อนกรรไกรกระดาษฝนตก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  ฟ้าร้องฟ้าร้องฟ้าร้อง ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า และนี่คือโรงเรียน